เรื่องย่อละคร เถ้ากระดังงา จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด สิรินคือหญิงสาวผู้ตกเป็นเหยื่อ เพราะเสน่ห์ที่ทำให้ชายทุกคนหมายปอง และอยากครอบครองในตัวเธอ แต่แล้วเสน่ห์นี้ก็กลับกลายเป็นสิ่งที่นำมาสู่ความตายของผู้คนที่รายล้อมรอบตัวเธอตามไปด้วย และด้วยความที่เป็นม่ายสาวที่ทั้งสวยรวยเก่ง เพราะสามารถบริหารโรงแรมด้วยตัวเอง จนประสบความสำเร็จ ทำให้อารยะสามีเก่าที่พยายามกลับมากฤษไฮโซหนุ่มใหญ่ หล่อเนียบสุภาพบุรุษที่พร้อม support ทุกอย่าง เมฆนักร้องหนุ่ม bad boy ผู้ที่ทำให้เลือดสูบฉีดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จิน interior หนุ่ม ลูกน้องผู้แสนดี ที่มีแต่ความรักความอบอุ่น และความโรแมนติกมอบให้กับซิรินเสมอ และชรัน ตำรวจหนุ่มเพื่อนเก่า ผู้มีแต่ความห่วงใย และอยู่ในสถานะแอบรักมานาน แต่ใครคือคนที่คู่ควรกับเธอ และใครกันที่เป็นฆาตกร เริ่มจากซิริน ม่ายสาวเนื้อหอมที่ทั้งสวยเก่งฉลาดและมีเสน่ห์ เจ้าของธุรกิจโรงแรมชื่อดัง ประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลด้านงานบริหารโรงแรม จึงทำให้ในงานเลี้ยงฉลองรางวัล มีหนุ่มๆมากมายเข้ามาร่วมแสดงความยินดีในงาน ทั้งไฮโซกฤษเจ้าของร้านเพชรชื่อดัง เมฆนักร้องหนุ่มชื่อดัง อารยะอดีตสามีที่เพิ่งหย่าขาดกันไปสดๆร้อนๆ รวมทั้งจีน ลูกน้อง interior หนุ่มหล่อที่อาสามาเป็นตากล้องให้ในงาน แต่ในคืนนั้น อารยะกลับเข้ามาก่อความวุ่นวายในงาน ทำให้สิรินรู้สึกแย่ เลยดื่มหนักจนเมาขาดสติ และเผลอมีสัมพันธ์ลับกับหนึ่งในชายที่เข้ามาพัวพันกับเธอ สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับสิรินมาก่อน แต่เพราะเหตุใดเธอจึงทำเช่นนั้น หลังจากที่สิรินมีอะไรกับจิน เธอพยายามปิดไม่ให้ทุกคนรู้ แต่ลดาเป็นคนเดียวที่รู้และพยายามช่วยปิดบัง ไม่ให้อารยะระแคะระคายในท่าทีของสิริน หลังจากอารยะพาเชอแตม ลูกสาวคนเดียวของพวกเขา มาเป็นข้ออ้างในการชวนรับประทานอาหารเช้าด้วยกันที่โรงแรม อารยะพยายามทำทุกอย่างให้สิรินกลับมา และพยายามสร้างภาพความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก เพื่อกันผู้ชายคนอื่นออกจากสิริน งานนี้เลยทำให้ชัญญาชู้รักของอารยะไม่พอใจอย่างแรง ขณะที่สิรินเจอวิกฤตหนัก หลังอารยะโพสต์รูปลงโซเชียลทำให้กฤษมีโอกาสทำคะแนนในการช่วยสิรินแก้เกมสร้างชื่อให้กับสิรินและโรงแรมด้วยงานใหญ่ระดับประเทศ งานนี้กฤษจะสามารถครอบครองหัวใจของม่ายสาวกระดังงาลนไฟอย่างสิรินได้หรือไม่ สิรินเองก็โดนกระแสข่าวลบที่ชัญญาปล่อยในโซเชียลจนโรงแรมโดนยกเลิกสัญญาจากทางเกาหลี กฤษไฮโซเจ้าของร้านเพชรก็พยายามช่วยสิรินทุกวิถีทาง แต่สิรินก็ยังเครียดมาก จินทำได้แค่ปลอบใจ แต่ลดาก็พยายามเตือนให้จินอยู่ห่างจากสิริน แต่ระหว่างนั้นกลับเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นที่โรงแรม และชรันเพื่อนตำรวจในวัยเด็กของสิรินกับลดาเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี จึงช่วยลดาและสิรินไว้ได้ ขณะที่จินก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เช่นกัน ทำให้ชรันสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่าง ระหว่างสิรินกับจิน ว่ามีความห่วงใยเกินกว่าความเป็นเจ้านายกับลูกน้อง แต่ลดาไม่ยอมบอก ขณะที่เมฆนักร้องหนุ่มแบดบอยชื่อดังก็เข้ามาช่วยสิรินในการทำ PR แก้เกมชัญญาอีกแรง ทำให้อารยะหึงหนักมาก มีเรื่องกับเมฆจนได้ เหตุการณ์ครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร เมื่อความสวยและมีเสน่ห์เย้ายวนชวนหลงไหลของสิริน กลายเป็นต้นเหตุของปัญหา หลังอารยะทะเลาะกับเมฆและชรันก็เข้ามาช่วยห้าม เมฆก็เข้ามาช่วยทำรายการ PR ให้กับโรงแรมสิริน กลบข่าวที่เกิดขึ้น ขณะที่กฤษก็ทำให้ชัญญาออกมาไลฟ์สดขอโทษสิรินผ่านโซเชียล สร้างความน้อยใจให้กับจินอย่างหนัก ที่ตัวเองสู้ใครไม่ได้เลย แม้ความสัมพันธ์ระหว่างสิรินและจินดูเหมือนจะค่อยๆพัฒนาขึ้นก็ตาม งานนี้ใครกันที่จะได้ครอบครองหัวใจของม่ายสาวกระดังงาลนไฟ ผู้เปี่ยมเสน่ห์อย่างสิริน ต้องมาติดตามในเถ้ากระดังงา ทางช่อง Workpoint 23 ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ